ไปเห็นตำกล้วยตำส้มตำตำสารพัดตำ โอ้ตอนจะกลับมาบอกพี่อ้อมพี่นัทบอกรอก่อนนะหนูปาบักจูไปซื้อตำกล้วยก่อนอยากกินเห็นแล้วน่ากินจ้ะ ไปนะโอ้คิวยาวเหยียดเลยสองคนผัวเมียก็ช่วยกันตำโขกผิดโขกถูก คนไปยืนยาวเหยียดเลยคุณผู้ฟังรอซื้อส้มตำหนูปาบักจูก็อยากจะกินตำกล้วย กินแล้วมันระบายดีอ่ะ เห็นคิวแล้วโอ้ไม่ไหวนะเดินคอตกกลับมา <laughs> พี่อ้อมก็เลยบอก ไปที่ร้านพี่เดี๋ยวสั่งให้กินนะคะเมื่อวานก็ได้กินแล้วล่ะนะคะเมื่อคืนนะกลับจากสวนลุมพี่อ้อมก็สั่งส้มตำปูปลาร้ามาให้กินกับลวกลูกชิ้นปลามาจิ้มกับส้มตำโอ้ยอร่อยนะคะสมใจอยากไปเรียบร้อยอ่ะขอบคุณพี่อ้อมขอบคุณพี่แนท นะ ยังไงก็ค่อยโทรติดต่อกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะหนูป้าปักจู จบจากบทความคุณเจิมศักดิ์นะขอคิดด้วยคนในหน้าสื่อพิมพ์แนวหน้าฉบับวันนี้แหละนะคะฉบับเช้าวันนี้แล้วก็เพิ่งจะโผล่มาเมื่อตะกี้นี่เองนะคะบทความคุณเจิมศักดิ์เนี่ยเพราะว่าเมื่อเช้าก่อนเข้ารายการหนูปาปักจูดูแล้วไม่มีนะคะเพิ่งจะโผล่มา ที่หน้าสื่อพิมพ์แนวหน้าจบบทความคุณเจิมศักดิ์แล้วนะคะหนูปาปักจูเปิดสายนะคะ 029667022 เรามาฟังพร้อมกันนะคะหนูปาปักจูก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดไว้นะคะ พายเรือให้โจรนั่งกับนั่งเรือที่โจรพายคนไทยต้องแข็งข้อต่อเรือโจร คุณเจิมศักดิ์ปิ่นทองขอคิดด้วยคน รัฐบาลยิ่งลักษณ์แม้จะมาจากการเลือกตั้งหากการกระทำทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนใช้อำนาจรัฐมิใช่เพื่อประโยชน์ ส่วนรวมแต่ทำเพื่อผลประโยชน์ของคนในครอบครัวชินวัตรและก็พวกพ้องเสียแล้วย่อมจะสูญสิ้นความชอบธรรมทางการเมืองไม่สามารถปกครองบ้านเมืองได้อีกต่อไป 1. ตบัดสัตย์ต่อคำปฏิญาณ เมื่อเข้ารับตำแหน่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและบรรดาสสพรรคเพื่อไทยได้เคินปฏิญาณตนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 123 ขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจุดๆๆๆจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและก็ประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ หนูปะปักจูก็ขอแก้ตัวแทนหน่อยก็แล้วกันนะคะประโยชน์ของประเทศและก็ประชาชน ก็ประเทศเป็นบางส่วนนะประชาชนก็บางครอบครัวนะเพราะฉะนั้นเขาก็พูดถูกกันนะ <laughs> แก้ตัวแทนนายกหน่อยแก้ตัวแทนรัฐบาลหน่อยเผื่อเขาจะเติมตังค์มั่ง สองนายกมาจากการเลือกตั้งของสภาแต่กลับไม่เห็นความสำคัญของสภาหนีสภาตลอดอ่ะเพราะนายกนี่เลือกจากสภานะไม่ได้เลือกจากประชาชนนะนายกอ่ะ แกไม่เห็นความสำคัญของประชาชนไม่เป็นไร แต่แกต้องเห็นความสำคัญของสภาเพราะว่าสภาเป็นสสในสภายกมือให้แกน่ะให้แกเป็นนายกอ่ะ ไม่ยกไม่ได้เพราะคุณทักษิณบอกต้องยกนะไม่ยกไล่ออกจากพรรคนะบอกไว้ก่อนไม่ส่งลงเลือกตั้งนะรอบต่อไปก็บอก 2นายกมาจากการเลือกตั้งของสภาแต่กลับไม่เห็นความสำคัญของสภาด้วยการหนีสภาตลอดนะคะ สภาผู้แทนราษฎรเป็นเวทีที่ฝ่ายบริหารจะต้องถูกตรวจสอบกำกับดูแลการบริหารราชการแผ่นดินแต่นายกรัฐมนตรีกลับหลบเลี่ยงไม่เข้าไปตอบกระทู้ เลือกเดินทางไปต่างประเทศในยามที่ต้องเข้าสภาหรือแม้กระทั่งหลบหนีว.5 ชั้น 7 โฟร์ซีซั่นในยามที่ควรทำหน้าที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรก็แกไม่ถนัดอ่ะนี่แก้ตัวแทนนายกหน่อยเผื่อเขาจะเติมตังค์ นายกเขาไม่ถนัดเขาก็ต้องทำในสิ่งที่เขาถนัดสิคุณเจิมศักดิ์ ผ่านมาเกือบ2 ปีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังละเว้นไม่แถลงผลการดำเนินการตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐต่อรัฐสภา โดยรัฐธรรมนูญมาตรา 75 บัญญัติไว้ว่า บทบัญญัติในหมวดนี้เป็นเจตจำนงให้รัฐดำเนินการ ตรากฎหมายและกำหนดนโยบายให้การบริหารราชการแผ่นดินในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องชี้แจงต่อรัฐสภาให้ชัดแจ้งว่าจะดำเนินการใดในระยะเวลาใดเพื่อบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐและต้องจัดทำรายงานแสดงผลการดำเนินการรวมทั้งปัญหาและอุปสรรคเสนอต่อรัฐสภาปีละ1 ครั้ง เจตนาของรัฐธรรมนูญต้องการจะปกป้องคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนว่ารัฐบาลจะต้องดำเนินตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐและจะต้องนำมารายงานต่อรัฐสภาในฐานะตัวแทนของประชาชนว่าทำอะไรไปแล้วบ้างและทำแล้วเกิดข้อติดขัดประการใดบ้างแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์กลับละเว้นไม่ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 75 ที่บัญญัติเอาไว้ ก็เขาไม่มีผลงานจะมาแถลงอ่ะ คุณเกี่ยวอะไรคุณเจิมศักดิ์นะ ก็มีผลงานก็แถลงไปแล้วที่ไม่แถลงเพราะมันไม่มีไงทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรอ่ะ อย่านะ15 ล้านเสียงเลือกมานะบอกไว้ก่อน 3ทรยศต่อประชาชน แม้จะมาจากการเลือกตั้งได้ถือครองอำนาจรัฐแล้วก็ยังต้องฟังเสียงประชาชนรับฟังความต้องการของประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงตลอดจนตัดสินใจใดๆบนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศชาติส่วนรวมแต่นายกยิ่งลักษณ์และพวกกลับแสดงพฤติกรรมอันส่อว่าน่าจะตกอยู่ภายใต้อานัตสั่งการมอบหมายครอบงำหรือบงการของทักษิณชินวัตรนักโทษหลบหนีคำพิพากษาจำคุกและหลบหนีหมายจับคดีทุจริตโกงกินอีกหลายคดีโดยมีการสกายเข้ามาสั่งการในที่ประชุมยุทธศาสตร์พรรคการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีและข้าราชการระดับสูงก็มีการเดินทางไปขอตำแหน่งจากทักษิณการตัดสินใจลงมติในสภาหรือนโยบายสำคัญสำคัญก็ต้องทำตามความต้องการของทักษิณมีพฤติกรรมไม่สมกับนายกตัวจริง เป็นแต่เพียงร่างทรงของนักโทษจะล้มรัฐธรรมนูญหรือจะแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราก็ทำตามทักษิณจะเอาพรบนิรโทษกรรมเข้าสภาก็ทำตามทักษิณนโยบายจำนำข้าวกักเก็บข้าวจนเน่าเสียตลาดโลกคุณภาพข้าวเจ๊งก็ทำตามทักษิณ กู้เงินนอกระบบจากธกส.ไปใช้จำนำข้าวซิกแซกใช้เงินแผ่นดินไม่ผ่านสภาใช้วิธีตั้งงบประมาณ งบประมาณทยอยชดเชยในภายหลังไปเจรจาความต่างประเทศก็ทำตามทักษิณโยกย้ายทหารตำรวจข้าราชการก็ทำตามทักษิณคลิปนายพลถังเช่าสะท้อนความพยายามตอบสนองแต่ความต้องการของทักษิณจะออกพรกนิรโทษกรรมจะผ่านกลไกเครื่องมือใดๆก็แล้วแต่ทักษิณ แม้แต่ตอนหาเสียงก็พูดนโยบายตามทักษิณน่าจะขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 122 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยโดยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของปวงชนชาวไทยโดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินการหลายเรื่องเข้าข่ายเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือเอื้อประโยชน์แก่ทักษิณเช่นกรณีออกพาสปอร์ตให้ทักษิณกรณีเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดให้แกนนำเสื้อแดงพลพรรคเพื่อไทยและก็ทักษิณเป็นต้น 4. ทรยศต่อนโยบายหาเสียงสัญญาประชาคม นโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเองก็ยังตบัดสัตว์หลายเรื่องเช่นจะกระชากค่าครองชีพให้ลดลงปรากฏว่าค่าครองชีพสูงขึ้นสวนทาง จะยุบกองทุนน้ำมันลดราคาน้ำมันปรากฏว่าราคาน้ำมันกลับสูงขึ้นขณะที่กองทุนน้ำมันก็ยังไม่ยกเลิกประกาศไม่สร้างหนี้จะล้างหนี้กลับปรากฏว่าสร้างหนี้เพิ่มสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยทั้งเงินกู้ 350,000 ล้านบาทและ 2 ล้านล้านบาททำลายวินัยทางการคลังของประเทศ นโยบายค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายลาก่อนน้ำท่วมกับน้ำแล้งไม่เป็นจริงมันก็ยังท่วมมันก็ยังแล้งอยู่ นายยงยุทธวิชัยดิษฐ์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในขณะเลือกตั้งได้ดีเบตกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยประกาศอ้างว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่นโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่วันนี้กลับมีการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสู่สภาสารพัดร่าง รัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช้กฎหมาย2มาตรฐานเสื้อแดงชุมนุมข่มขู่กดดันศาลรัฐธรรมนูญอ้างเป็นสิทธิเสรีภาพแต่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลชุมนุมกลับประกาศใช้พรบความมั่นคงทันทีตำรวจจัดการเด็ดขาดปิดกั้นตั้งด่านสกัด 5. ทรยศต่อคนเสื้อแดง รัฐบาลทักษิณคิดเพื่อไทยทำไม่แยแสต่อร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับญาติคนเสื้อแดงที่เสียชีวิต ในปี 2553 แต่กลับกล่าวให้ร้ายญาติคนตายแม่ของนางสาวกมลเกตว่าจะทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมล่าช้าญาติคนตายไม่ต้องการให้นิรโทษกรรมคนฆ่าทหารฆ่าประชาชนแต่ร่างนิรโทษกรรมฉบับสสพรรคเพื่อไทยต้องการจะเหมาเข่งล้างผิดทั้งหมดโดยอ้างว่าล้างผิดให้ประชาชนทุกสี พฤติกรรมเหิมเกริมเสมือนหนึ่งว่าตนได้เทคโอเวอร์ประเทศไทยเป็นสมบัติส่วนตัวของตระกูลไปแล้ว นายกรัฐมนตรีเดินทางไปไหนก็เช่าเครื่องบินแบบเหมาลำล่าสุดเตรียมซื้อเครื่องบินประจำตำแหน่งเพิ่มอีก4ลำ ในขณะที่คนเสื้อแดงนี่ท่วมหัวได้แต่มองคนในรัฐบาลและแกนนำเสวยสุขสู้แล้วรวยสถาปนาตัวเองเป็นอำมาตย์ส่วนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกลับถูกละเลย 6. ทรยศต่อการบริหารราชการแผ่นดิน การเลือกบุคคลเข้ามารับหน้าที่รัฐมนตรีในรัฐบาล ไม่ได้คำนึงถึงความรู้ความสามารถและความซื่อสัตย์สุจริตแต่เลือกเอาคนที่ยอมสวามิภักดิ์ต่อทักษิณเป็นหลัก รัฐมนตรีบางคนจึงต้องประกาศกลางสภาว่าเป็นขี้ข้าทักษิณ ต้องกล้าทำทุกอย่างสนองความต้องการของทักษิณโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องหรือผลประโยชน์ส่วนรวม คนอย่างนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนายปลอดประสบสุรัสวดีนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนายประชาประสบดี นายณัฐวุฒิใสเกื้อ นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณจึงได้มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลทักษิณคิดเพื่อไทยทำ 7 ทรยศต่อระบอบรัฐสภา ระบอบทักษิณได้ทำให้ระบบรัฐสภากลายเป็นเพียงสถานที่ประกอบพิธีกรรมของเผด็จการในคราบประชาธิปไตย สภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถทำหน้าที่อย่างเป็นอิสระตามรัฐธรรมนูญ ศาสตราจารย์ดร.อมร จันทรสมบูรณ์ครูใหญ่ด้านกฎหมายมหาชนได้ให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสสพรรคการเมืองนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ระบบการเมืองไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเนื่องจากอำนาจสั่งการแท้จริงตกอยู่ใต้อานัตของนายทุนพรรคการเมือง ถูกสั่งโดยนายทุนพรรคถูกบีบโดยมติพรรค หรือถูกข่มขู่คุกคามว่าจะขับออกจากพรรค และพ้นสภาพ ของการเป็นสสได้หากไม่ยอมทำตามผลประโยชน์ของนายทุนพรรคการเมือง แม้แต่ประธานสภาผู้แทนราษฎรนายสมศักดิ์เกียรสุรนนท์ก็ยังเคยยอมรับผ่านคลิปเสียงที่สะท้อนว่าได้เดินเกมสภาตามความต้องการและแห่งผลประโยชน์ส่วนตัวของทักษิณ เพราะฉะนั้น ทั้งโดยระบบและพฤติกรรมของบุคคลบทบาทของสภาผู้แทนราษฎรภายใต้ระบอบทักษิณจึงเป็นเพียงสภาหุ่นยนต์ทำตามคำสั่งของนายใหญ่โดยไม่สนใจที่จะ ถกแถลงกันด้วยเหตุผล ข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ฟังเสียงของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงและไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติส่วนรวม การประชุมสภาที่ปรากฏจึงไม่ต่างกับพิธีกรรมที่ไม่สามารถขัดแย้งกับความต้องการส่วนตัวของทักษิณ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำสสเพื่อไทยยกมือตามใบสั่งเสียงข้างมากผ่านสภาทุกเรื่อง สภาผู้แทนราษฎรจึงไม่เป็นสภาตามเจตนารมณ์ของระบอบประชาธิปไตยอีกต่อไปแต่เป็นเพียงสภาของลูกจ้างที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจแทนนายทุนที่เทคโอเวอร์ประเทศไทยไปแล้ว เลวร้ายกว่านั้นคือเป็นสถานที่ซ่องสุมกำลังของคน นายทุนพรรคการเมืองสามาน 8. แข็งข้อพวกทรราชท่าทีของเสียงข้างน้อยในสภา เมื่อสภาไร้ความหมายในทางการเปลี่ยนแปลงไม่สามารถทัดทานความต้องการและผลประโยชน์ส่วนตัวของทักษิณชินวัตรได้เสียแล้วพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์ยังจะเป็นไม้ประดับในสภาให้เกิดภาพว่าประเทศไทยยังมีความเป็นประชาธิปไตยอีกต่อไปหรือไม่เพื่ออะไร ความหวังว่าสภาจะทัดทานหรือยับยั้งขบวนการล้างผิดคนเผาบ้านเผาเมืองก่อการร้ายฆ่าทหารฆ่าประชาชนและล้างผิดคดีทุจริตโกงกินของทักษิณชินวัตรนับเป็นความสิ้นหวังแน่นอน เมื่อกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสู่การพิจารณาของสภา สิ่งที่เสียงข้างน้อยสามารถจะทำประโยชน์ได้ก็คือการใช้สิทธิหน้าที่ในฐานะที่เป็นสสอภิปรายตีแผ่ประจานให้สังคมไทยและสังคมโลกมองเห็นความจริงของประชาธิปไตยไทยที่ว่ากำลังมีการใช้สภาเป็นเครื่องมือทำลายหลักนิติรัฐล้างผิดให้คนเผาบ้านเผาเมือง ฆ่าทหารฆ่าประชาชนอย่างไรรวมถึงการใช้สิทธิหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในการร้องเรียนหรือฟ้องร้องต่อองค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆบางเรื่องรัฐธรรมนูญกำหนดให้สสจำนวนหนึ่งสามารถดำเนินการได้ เมื่อร่างกฎหมายผ่านไปสู่ขั้นตอนการแปรยติแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหากระทั่งปรากฏแน่ชัดว่าสาระของกฎหมายที่จะผ่านออกไปนั้นเป็นการทำลายหลักนิติรัฐอย่างร้ายแรงไม่อาจยอมรับได้ถึงเวลานั้นสสพรรคฝ่ายค้านก็ไม่ควรจะอยู่เป็นไม้ประดับในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับเผด็จการโดยทุนสามานในเสื้อคลุมประชาธิปไตยอีกต่อไป การแข็งข้อต่อพวกทรยศแสดงออกถึงการไม่ยอมรับในอำนาจของรัฐบาลและสภาที่ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนควรจะได้รับการขานรับร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนของสังคม ไม่แยกเขาแยกเราไม่ว่าจะในภาครัฐข้าราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและภาคประชาชน ไม่พายเรือให้โจรนั่ง ไม่นั่งเรือที่โจรพายและต้องช่วยกันหยุดเรือโจรแข็งข้อต่อเรือโจรเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะหยุดยั้งระบอบทักษิณได้จริง ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะศาสตราพิจารณ์มหาวิทยาลัยรังสิตนะ เขาเขียนเอาไว้นะคะในหน้าหนังสือพิมพ์แนวหน้าเพิ่งมาเมื่อตะกี้เนี่ยคุณผู้ฟังเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี่แหละนะคะหนูปาปักจู เปิดไปเปิดมา มือไม่อยู่สุขหรอกนะคะ เปิดคลิกนู่นคลิกนี่ไปเรื่อยเปื่อย เห็นอะไรที่มันน่าสนใจก็ นำมาเล่าสู่ฟัง จะได้ รู้ว่าใครเขาคิดอะไร และใครไม่คิดอะไร จะได้รู้เขารู้เรา รบกี่ครั้งก็ได้รบกี่ครั้ง <laughs> คุณผู้ฟังบอกตกลงจะให้เข้าใจว่ายังไงเนี่ยก็เข้าใจตามนั้นแหละบางเรื่องอย่าให้อธิบายมากเลยนะ ถ้าอธิบายมากเนี่ยคุณเข้าใจคนรู้คนอื่นเขาก็รู้ เดี๋ยวแผนแตกหมดนะไม่ดีนะ บางทีมัน พวกเรากันเองมันน่าจะมองตาแล้วรู้ใจกันมั่งนะ อย่าเป็นละครไทยน้ำเน่าเลยต้องอธิบายโอ้ยังกับเราปัญญาอ่อน หนูป้าบักจูนี่เกลียดที่สุดเลยละครไทยเนี่ย อธิบายละเอียดยิบเลยคุณผู้ฟัง หนูปาปักจูเลยไม่ได้ใช้สมองเลย นั่งดูละครไทยแล้วสมองฝ่อเลย กลัวน้ำลายยืดยืดยืดทุกวันนี้ก็ยืดอยู่แล้วนะคะอ่านข่าวไปนี่ก็น้ำลายยืดไปด้วยสมองมันเริ่มฝ่อเหมือนกันน่ะ เอาเปิดสายนะคะคุณผู้ฟังท่านไหน จะพูดจะคุยกับหนูปาปักจูนะคะในรายการเล่าข่าวยามเช้ายังมีเวลาอยู่10 นาที นะคะโทรเข้ามาได้หนูปาปักจู รออยู่นะคะ1 2 3ยืนยันทักษิณเลื้อยโผล่เกาะช้างว้าย เลื้อยนะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานเลยนะพูดอย่างนี้นะพูดจาไม่ให้เกียรติกันเลยนะเนี่ยนะคะนี่ในหน้าหนังสือพิมพ์แนวหน้านะคะบัญชาการตำรวจคุมสถานการณ์ม็อบเขาว่าอย่างนั้น4 สิงหาคมเมื่อวานนี้นายไทยกรพลสุวรรณเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณเปิดเผยว่าเวทีของกองทัพประชาชนอนุสาวรีย์รัชกาลที่6สวนลุมพินีจะเปิดอย่างเป็นทางการเวลา 15 นาฬิกาและขณะนี้ได้รับการยืนยันว่า ประชาชนในต่างจังหวัดได้ทยอยเดินทางเข้ามาสมทบอย่างต่อเนื่องส่วนการตัดสินใจว่าจะชุมนุมยืดเยื้อหรือเป็นอย่างไร จะต้องดูสถานการณ์ก่อนขณะนี้จะเน้นเรื่องการรักษาความปลอดภัย การจัดระเบียบการชุมนุมและเตรียมขยายพื้นที่ชุมนุมหากมีประชาชนเพิ่มขึ้น เมื่อพูดถึงข่าวลือผมก็มีข่าวลือเช่นกันว่าหัวหน้าระบอบทักษิณได้มาเปิดวอลลุ่มอยู่ที่เกาะช้างเพื่อสั่งการไปยังบชน.สตช.แล้วก็บชพ.ภาคบชพ.1นะฮะซึ่งทั้งนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่พอใจการทำงานของผบ.บชน.นะฮะแจ้งมาว่ามีการทำห้อง video conference ข้างๆห้องของ พี่แจ๊ดนี่แหละนะคะพี่แจ๊ดนี่แหละผบ.บชน.นี่แหละแล้วก็ทางตำรวจจากตม.เองนะคะตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็กรมการบินพาณิชย์ก็ได้แจ้งมาว่ามีเรือบินนะคะ มีเรือบินหรือว่ามีเรือบินนี่แหละนะคะมาลงใกล้เกาะช้างโดยมีสปีดโบ๊ทนะคะไปรับ VIP ไปที่เกาะช้างและก็มีการรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษขอให้สื่อมวลชนไปตรวจสอบด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 13 นาฬิกากองกำลังอาสาพิทักษ์ประชาชนซึ่งทำหน้าที่เป็นการ์ดในการชุมนุมครั้งนี้กว่า 70 คนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำได้รวมตัวกันเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจถึงแผนการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ชุมนุมขณะที่ประชาชนได้ทยอยเดินทางเข้าร่วมชุมนุมในช่วงบ่าย ก็เต็มลานข้างหน้าแหละคุณผู้ฟัง หนูปะปะจูก็ไปดูเขาเมื่อวานเนี้ย เพราะว่า ข่าวลวงมันเยอะข่าวลือมันเยอะก็เลยต้องไปดูให้เห็นกับตา คนต่างจังหวัดก็มีเข้ามานะเมื่อวานเนี้ยหนูปาบุกจูไปเห็นพี่น้องประชาชน เดินเข้าไปในห้องน้ำของสวนลุมหนูปาปกจูไปเข้าห้องน้ำ ไปก็เห็นเขาอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าแปรงฟันกันน่ะหนูปาปกจูก็รู้โดยสัญชาตญาณว่าเขาต้องนอนนี่แน่นอน คนไม่อาบน้ำแปรงฟันที่นั่นก็จะนอนทำไมอ่ะเขากลับไปอาบน้ำแปรงฟันที่บ้านสินะสะดวกกว่าเยอะเลยเป็นผู้หญิงด้วยนะไปอาบน้ำแปรงฟันในที่สาธารณะมันไม่สะดวกหรอกนอกจากมันจำเป็นน่ะ หนูปาปกจูก็เลยไปคุยด้วยนะไปสอบถามว่าอ้าวพี่ นอนนี่กันเหรอ เขาก็บอกใช่ เพราะหนูปาปกจูเห็นเขากระโจมอก ไม่ใช่กระโจมอกเขาก็แต่งเสื้อผ้าแล้วเพราะเขาอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วเขาก็มายืนแปรงฟันอยู่หน้ากระจก หนูปาปกจูก็ไปคุยด้วยบอกพี่นอนนี่กันเหรอเขาบอกใช่ หนูปาปกจูก็เลยถามมาจากไหนเขาบอกมาจากอุดร ไหนบอกอุดรแดงทั้งหมดแล้วไง นี่ก็รับลวงพลางเลย <laughs> โอเคขวัญชัยไปปนา ไหนบอกอุดรแดงหมดแล้วไง เขาบอกมาตั้ง เกือบพันคนนะเมื่อวานนะ เขาบอกทยอยกันมา ถ้ามาเป็นหมู่คณะเนี่ยมาพร้อมกันหลายๆคันเนี่ยก็บอกโดนตำรวจสกัด ก็เลยบอกเขาบอกพี่ก็ใส่เสื้อแดงกันทั้งรถเลยตำรวจมันจะได้โบกมือหย่อยๆบอกผ่านเลยผ่านเลยผ่านตลอด เพราะตำรวจก็จะกลัวเสื้อแดงถ้าเสื้อแดงมานี่ก็ไฟเขียวเลยเขาไม่กักไว้หรอกเขากลัว แต่ถ้าเสื้อสีอื่นนะตำรวจกักไว้หมดอะ เสื้อสีอื่นไม่มีพิษ <laughs> ไม่มีไวรัส <laughs> ไม่มีไวรัสนะตำรวจไม่กลัวแต่เสื้อแดงไวรัสเยอะนะ อ่ะ มาฟังปู่ชัย โบกมือไม่สังฆกรรมไปปู่ชี้มีพระสยามเทวาคุ้มครองชาติก็ว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็ลองดูนะ ลองดูเขาหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าเบื่อนะ
นะไม่เบื่อ
อืม จากคุณป้าพี่มะยมอยากจะถามว่าถ้าหากสมมุติว่ามีใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยค่ะ
อืม อืม
เราจะผ่านเส้นทางที่เขาห้ามได้ไหมหรือว่ายังไงคะ
อืม อย่าไปผ่านสิไปเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แถวไหนอ่ะ
เผื่อมี อยู่เผื่อคือถ้าหากว่ามันจำเป็นจะต้องไปทางนั้นน่ะ
อืม ก็ทำหนังสือไปขออนุญาตเขาก่อน
โอ้เหรอโอ้ตายก่อนเนาะ
ตายก็ตายไปสิประชาชน
โอ้เนาะ
อย่าให้ญาตินายกตายก็แล้วกัน
ครับสิ อืมอืมนะ
ถ้าญาตินายกตายนี่นะตำรวจนะ
โอ
ยกทั้งโรงพักเลยนะ
้ นะ
โดนเด้งทั้งโรงพักเลย
โอ้ตายละโอ้
ประชาชนทั่วไปตายได้ไม่เป็นไรแต่อย่าให้ญาตินายกตายญาตินายกตายนี่ตำรวจถูกเด้งทั้งโรงพักเลย
ทำไม อ๋อ เออ อ๋อเข้าใจ
ทำ
ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เหรอ
หนังสือไปก่อน
เออ
ทำไปก่อนก็ทางที่ดีที่สุดก็ไปใช้โรงพยาบาลอื่นที่ไม่อยู่ใน12เส้นทางกันแล้วกัน
อ๋อให้ อืม
คือคุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็นแค่ประชาชน
โอ้ค่ะ อืม
คุณมันกระจอกแค่ประชาชน
ค่ะ เออแค่ประชาชนนะ เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าประชาชนเนี่ยคุณไม่เคย
แล้วทีนี้
ภาคภูมิใจในอำนาจ
อืม
คุณสามารถให้เขาซื้อได้ด้วยเงินไม่กี่ร้อย
อืม
เพื่อเลือกคนพันนี้ไป อยู่ในรัฐบาลไปเป็นนักการเมืองไปเป็นรัฐมนตรี
ใช่ วันนั้น ยังเล่าไม่หมดไอ้คนที่ขายไก่ทอดโครงไก่ทอดนะเขาบอกว่าทีหลังอ่ะ ก็ไปเลือกคน ที่เขาอะไรอ่ะ นายกที่เขาทำให้ข้าวของไม่แพง พี่เลยบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วแล้วคนนี้ก็ไม่เคยเลือกสักครั้งด้วย อืม แล้วยังย้อนถาม ย้อนถามเราด้วยนะไอ้ ที่ว่าแล้วจะให้เขาลงมาช่วยเหรอแสดงว่าเขาไม่รู้จักหน้าที่ของรัฐบาลเท่าไหร่นะคุณปานะ
มันไม่รู้พวกนี้มันรู้อย่างเดียวแต่เผด็จการกับอำมาตย์กับประชาธิปไตยมันรู้แค่นั้นแหละ
อืม เออ
เพราะมันโดนเป่าหูอยู่แค่นั้น แต่ละคนก็ยังกับซอมบี้
โอ้ อืม
โดนเป่าหูอำมาตย์ประชาธิปไตยไพร่เผด็จการเนี่ยโดนเป่าหูอยู่แค่นี้มันก็รู้อยู่แค่นี้มันไม่รู้หรอกว่าหน้าที่ของรัฐบาลต้องลงมาแก้ปัญหาของประชาชน
เออ
น้ำท่วมรัฐบาลต้องแก้ไข
เออ
ฝนแล้งรัฐบาลแก้ไขของแพงรัฐบาลก็ต้องแก้ไขของขาดรัฐบาลก็ต้องแก้ไข
ใช่
คือคุณเข้าไปบริหารประเทศไงคุณต้องแก้ปัญหาในประเทศทุกอย่าง
อืม
แต่พวกซอมบี้พวกนี้มันไม่รู้มันเขาเป่าหูเขาเสกมนต์ขลังให้มันแต่ว่าอำมาตย์ไพร่ประชาธิปไตยเผด็จการเขาเสกมนต์ให้มันแค่นี้ไงมันก็รู้แต่แค่นี้มันจะไปรู้ได้ไงว่ารัฐบาลต้องมาแก้ไขปัญหามันไม่รู้หรอก
อืม อืม เออ พูดได้แล้วคุณจะให้เขาลงมาช่วยเหรออ้าวบอกนี่สิมันคือหน้าที่ของรัฐบาลที่พวกคุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่รู้อันนี้คุณเป็น
มันไม่รู้ไงพวกซอมบี้พวกผีดิบเนี่ย
เออเขาจะต้อง เอออุ้ยตายเขาเลยเงียบ อืม
ทีหลังบอกมันเปิดหูเปิดตาฟังคลื่นอื่นช่องอื่นเขาบ้าง
อืม
ก็จะได้รู้ว่าหน้าที่รัฐบาลควรจะทำอะไรบ้าง
เออ
ไม่ใช่ไปฟังแต่นกแสกพูดอยู่นั่นแหละ
ใช่
อำมาตย์ไพร่เผด็จการประชาธิปไตย พูดอยู่ได้
อืม อืมอืม
ถ้าจะมาลด
ได้
ความเหลื่อมล้ำไม่มีไพร่ไม่มีกษัตริย์แล้วคุณก็ไปลดสิทำไมต้องมีคนรับใช้นายกยิ่งลักษณ์ด้วยอ่ะ
จ้ะ เออ อืม
ทำไมไม่เสมอภาคอ่ะ
จ้ะ
ทำไมต้องมีคนเปิดประตูรถให้ยิ่งลักษณ์ด้วยเปิดเองไม่เป็นไง
อืม
ทำไมต้องมีขี้ข้า
อืม
แล้วทำไมคุณเฉลิมต้องประกาศตัวเป็นขี้ข้าทักษิณน่ะไหนบอกเสมอภาคไงไหนบอกไม่มีขี้ข้าไม่มีนายไง
อืม อืม
คุณก็ยังมีนายมียศชั้นอยู่อ่ะแล้วคุณจะมาเรียกร้องหาสวรรค์วิมานอะไรอ่ะนิสัย
อืม อืม ดูในข่าวที่เห็นพวกที่ ไปต่อต้านระบอบทักษิณน่ะทีนี้ช่วงนี้พี่มยมไปไม่ได้เลยเพราะว่าดูพ่ออยู่ก็ยังรู้สึกคือซึ้งน้ำใจแล้วก็ขอบคุณเขาที่คล้ายๆกับว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ไปเราไปไม่ได้อย่างเงี้ยรู้สึกเสียใจอยู่
ไม่เป็นไร
อืมค่ะ จ้าจากคุณปา
เราทำหน้าที่ประชาชนให้ดี
คนอื่นจะได้ โทรบ้างนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณปา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่มยมนะคะ ก็ต้องขออภัยเดือบดูเวลาหมดพอดีนะคะได้หนึ่งสายไม่เป็นไรนะคะ ปู่ชัยก็บอกว่าชี้มีพระสยามเทวาคุ้มครองชาตินะรอแต่พระสยามเทวาก็ไม่ไหวนะปู่นะ นายชัยชิดชอบสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยในฐานะอดีตประธานรัฐสภาเปิดเผยถึงกรณีที่นส.ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีแนวคิดจะตั้งสภาปฏิรูปการเมืองโดยจะเชิญภาคส่วนต่างๆรวมทั้งอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งว่าคงจะไม่ร่วมเพราะไม่สบายขอพักผ่อนและประเทศไทยก็มีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองอยู่ปู่ พระสยามเทวาธิราชท่านคุ้มครองอยู่ก็จริงอะแต่ก็ประชาชนคนไทยก็ต้องคุ้มครองประเทศด้วยนะ ไม่นั่งงอมืองอเท้าอยู่เงี้ย ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำกลุ่มมัชฌิมากล่าวว่ากลุ่มมัชฌิมาพร้อมสนับสนุนแนวทางปฏิรูปการเมืองที่นายกได้เสนอมาเพราะเป็นเรื่องบ้านเมืองที่จะได้รับผลประโยชน์ที่ผ่านมามีหลายคนพยายามทำเรื่องนี้มาแล้วแต่ไม่สำเร็จถ้านายกตั้งใจจริงก็อาจจะแตกต่างจากหลายครั้งที่ผ่านมาก็ได้ขณะนี้บ้านเมืองเรากำลังดีวันดีคืนก็ไม่อยากให้นักลงทุนหนีไปไหนอีกนี่ชัดเจนนะคุณสมศักดิ์นะชัดเจนนะคะนี่แสดงว่าเขาเห็นด้วยกับคุณนายกยิ่งลักษณ์ อยากจะร่วมกับเขาจะตายละสิ ชัดเจนนะคะดีแล้วคุณประกาศมาอย่างเงี้ยจะได้รู้หัวรู้หาง รู้กลางตลอดตัวกันไป เอาให้มันชัดเจนไปเลยนะคะ ประสันน้ำลายยืดยืดยืดนี่ อ่ะนะคะ เหมือนที่เราฟังกันมาตลอดว่าไม่มีศัตรูและมิตรแท้ที่ถาวรในวงการเมือง มีแต่เรื่องของผลประโยชน์ ถ้าคุยกันได้ผลประโยชน์ลงตัวก็โอเคนะคะ จะตายก็แต่ประชาชนนี่แหละกลับลำไม่ทัน เขาปลุกระดมให้เกลียดก็เกลียด แต่พอเขาตกลงผลประโยชน์กันได้เขาปลุกระดมให้รักนี่ ก็รักอีกแหละนะคะ แล้วตกลงเนี่ยพวกคุณไม่มีสมองเลยหรือไงเนี่ย ความเป็นคนไปไหนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไปไหนอะถามจริงๆอะ ทักษิณทวิตอยู่ดูไบ เน็ตประชาธิปัตย์ลงแดงอยากเป็นรัฐบาลเต็มทีโอ้ยก็ไม่ลงแดงดอก หนูป้าบักจูพูดนี่ไม่ได้เข้าข้างพรรคประชาธิปัตย์นะพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ลงแดงอยากเป็นรัฐบาลหรอกถ้าเขาลงแดงเขาก็ไปเผาแล้วสิ จะว่าใครต้องดูตัวเองก่อนนะคือตัวเองอยากเป็นรัฐบาลตอนนั้นต้องถึงขนาดต้องมีการ เผาอ่ะเผาเลยพี่น้องเนี่ยประกาศให้พูดตามแกนนำก็ประกาศนะเผาเลยพี่น้องเนี่ยก็เรียกว่ามันจะลงแดงเลยต้องเผาเผาเพื่อให้ได้อำนาจมาเนี่ยคนติดคุกก็ติดไปนะ คนได้อำนาจก็ได้ไปคนได้เป็น รัฐมนตรีก็ได้เป็นไป นะ เพื่อไทยเย้ยม็อบแช่แข็งประเทศมาเร็วเคลมเร็ววอนหยุดทำร้ายรักชาติหยุดทำร้ายชาติ ใครทำร้ายชาติ <laughs> พวกคุณเป็นรัฐบาลบริหารนี่คือช่วยประเทศชาติบ้างหรือยัง ถ้าบอกทำร้ายชาตินี่คุณเท่ากับคุณด่านายกยิ่งลักษณ์นะเพราะนายกยิ่งลักษณ์ไป กล่าวสุนทรพจน์ด่าประเทศตัวเองที่ประเทศอะไรอ่ะไอ้ลำบงลำเบียอะไรนั่นน่ะหนูเปาจู่จำประเทศไม่ได้ เท่ากับด่านายกยิ่งลักษณ์เลยนะเนี่ยไปกล่าวสุนทรพจน์ด่าประเทศตัวเองอ่ะทำลายชาติหรือเปล่าทำร้ายชาติหรือเปล่าอย่างนี้นะคะอ้าวก็ว่ากันไปหนูเปาบอกจูไม่รู้หรอกอ่านตามข่าว ก็ข่าวมันมาอย่างนี้ก็อ่านตามอย่างนี้แหละคุณผู้ฟังหมดเวลาหมด ต่อไปเป็นรายการดูดวงกับอาจารย์เปียกตาทิพย์นะคะ ก็ แล้วก็ตามด้วยรายการของพี่น้ำฝนพี่น้ำฝนเขาก็ไม่แน่นะคะแล้วแต่ บางทีก็เข้ามาบางทีก็ไม่เข้า เห็นบางทีก็เป็นดีเจอาร์มนะดีเจอาร์มรายการเล่าข่าวยามเช้า ไปแล้วหมดเวลาวันนี้นะคะขอให้ท่านมีความสุขกับการรับฟังทุกช่วงรายการ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
รายการเล่าข่าวยามเช้ากับดีเจปาพยูน พบกันทุกวัน 7:30 น.จนถึงเวลา 10 น.
สะกิดนิดสะกิดหน่อยพอหายคันกับรายการเล่าข่าวยามเช้ากับดีเจปลาพยูน